Xtractive จากแบรนด์ Essilor นะคะเลนส์ Xtractive ตัวนี้มี่ใช้เป็นเวลา 3 เดือนแล้วรู้สึกว่าอยากบอกต่อสำหรับคนที่มีอาการแพ้แสงมากๆเลยเพราะอะไร ตัวนี้คือ Transition อันนี้คือใสมากรู้สึกว่าเลนส์ไม่ได้แบบปรับสีอะไรเลย กับเลนส์ของ Xtractive นะคะ ที่มีความติดสีนิดๆค่ะ ตอบโจทย์คนที่มีอาการแพ้แสงแบบมี่มากๆเลยค่ะ เพราะเวลามี่อ่ะแบบออกไปข้างนอกมี่จะรู้สึกว่าตามี่จะหยีเล็กลงมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็แบบค่อนข้างโอเค ด้วยความที่ว่าเลนส์ตัวนี้มันเปลี่ยนสีแม้จะอยู่ในรถนะคะ ก็ทำให้ขับรถแล้วรู้สึกสบายตามากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะมิมี่นะคะจากร้านแว่นตา GG Glasses ค่ะ และมี่นะคะเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่กลางแจ้งแบบนี้เพราะว่ามี่มีเลนส์ชนิดหนึ่งอยากมาแนะนำทุกคนค่ะ ก็คือเลนส์ Xtractive จากแบรนด์ Essilor นะคะเลนส์ Xtractive ตัวนี้มี่ใช้เป็นเวลา 3 เดือนแล้วรู้สึกว่าอยากบอกต่อสำหรับคนที่มีอาการแพ้แสงมากๆเลยเพราะอะไร เพราะว่าเลนส์ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราขับรถอะเลนส์ตัวนี้ก็คือปรับแสงด้วย ซึ่งแตกต่างกับเลนส์ Transition ปกตินะคะ ที่เวลาเราอยู่ในรถเราขับรถนะคะ เลนส์ปกติจะไม่ปรับ แต่ว่าตัวนี้ปรับ นอกจากนั้นนะคะ เลนส์ตัวนี้ยังมีการปรับสีที่ค่อนข้างเข้มพิเศษ ปรับไวเป็นพิเศษนะคะ เหมาะกับคนที่มีอาการแพ้แสงมากๆ แล้วก็ตัดแสงสีฟ้ากรองแสงแม้เวลาที่เราอยู่ในร่มด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมี่จะลองขึ้นรถแล้วลองไปขับรถให้ทุกคนดูว่า เวลาที่อยู่ในรถมันจะมีการปรับสียังไงบ้างนะคะ ไปดูกัน และมี่ก็มาอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองสังเกตได้ว่าเวลาที่อยู่ในรถค่ะ ตัวเลนส์นะคะ จะมีการปรับแสงซึ่งแตกต่างกับตัวออกแบบปรับสีทั่วไปหรือว่าตัว Transition นะคะ ที่เวลาอยู่ในรถค่ะเลนส์จะมีความใสนะคะ ตัวนี้คือ Transition อันนี้คือใสมากรู้สึกว่าเลนส์ไม่ได้แบบปรับสีอะไรเลย กับเลนส์ของ Xtractive นะคะ ที่มีความติดสีนิดๆค่ะ และนี่คือความแตกต่างเวลาอยู่ในรถค่ะหลังจากที่ใช้เป็นเวลา 3 เดือน ข้อดีกับข้อที่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบของเลนส์ชนิดนี้นะคะ มากันที่ข้อดีก่อนเลยรู้สึกว่าตอบโจทย์คนที่มีอาการแพ้แสงแบบมี่มากๆเลยค่ะ เพราะเวลามี่อ่ะแบบออกไปข้างนอกมี่จะรู้สึกว่าตามี่จะหยีเล็กลงมากๆ แล้วก็มีอาการแพ้แสงที่ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะวันไหนที่นอนน้อย วันไหนที่รู้สึกแบบล้าๆอะไรอย่างเงี้ยเลนส์ตัวนี้จะช่วยมี่ได้ดีมากๆเลยนะคะ2ค่ะคือรู้สึกว่าเวลาที่เราขับรถอะรู้สึกว่ามันก็แบบค่อนข้างโอเค ด้วยความที่ว่าเลนส์ตัวนี้มันเปลี่ยนสีแม้จะอยู่ในรถนะคะ ก็ทำให้ขับรถแล้วรู้สึกสบายตามากขึ้นค่ะ แล้วก็3นะคะ เวลาที่อยู่ในร่มก็จะรู้สึกว่าการที่มันแบบติดสีนิดๆนะ มันทำให้ตาไม่ต้องมีอาการเพ่งมาก แล้วก็รู้สึกว่าสบายตาแล้วก็ถนอมสายตาได้ดีค่ะ มาจุดที่ควรระวังของเลนส์ชนิดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายกราฟิกมี่ไม่แนะนำเพราะว่าเวลาที่มี่แต่งรูปอะทุกคนมี่จะรู้สึกว่าสีมันจะเพี้ยนนิดๆ ด้วยฟังก์ชันของเลนส์ชนิดนี้ที่อยู่ในร่มมันจะติดสีประมาณ 10% นะทำให้เวลาแต่งรูปหรืออะไรอะภาพมันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ และ2นะคะรู้สึกว่าใครที่แบบว่า ชอบลุคแบบสดใสสดใสแบบยังๆหน่อยดูแบบวัยรุ่นหน่อยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเลนส์ชนิดนี้เพราะว่าเลนส์ชนิดนี้เวลาใส่อะด้วยความที่ว่ามันติดสีนิดนึงมันจะทำให้หน้าเราดูแบบหม่นๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับตัวมี่อะมี่ไม่ติดเลยเพราะว่ามี่ชอบเรื่องของฟังก์ชันของเลนส์ชนิดนี้มากกว่าตัวของภาพลักษณ์นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเราสดใสได้ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วอะไรประมาณนี้และนี่นะคะคือข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังของเลนส์ Xtractive ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสายตาของเราอ่ะแพ้แสงเบอร์ไหนควรใส่ Transition หรือว่าใส่ตัวของ Xtractive แบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้เข้ามาวัดสายตากับคุณหมอสายตา หรือว่านักทัศนมาตรของร้าน GG Glasses ได้นะคะ แล้วก็สาขาบางนาค่ะพิเศษมากๆเลยก็คือมีเครื่อง Transition ซึ่งสามารถวัดความ sensitive ของดวงตาเกี่ยวกับอาการแพ้แสงได้ค่ะ โดยระบบนะคะ AI จะคำนวณมาว่าเราอ่ะเหมาะกับเลนส์ชนิดไหนเป็นพิเศษ ก็ถ้าสนใจนะคะ เข้ามาที่ร้าน GG Glasses ได้ทุกสาขาเลยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย